ผู้ฟังเอ๋ยตกมาในมือนี้เป็นมือนัดพัดหมายมีเจ้าชัยและเมืองกำลังมาโฮมเต่า หวังมาเป็นเคยเจ้าสามนผู้ยิ่งใหญ่สาแล้วเทิงเมืองไก่และไก่บ่มีได้หักอยู่เฉย มุนมุนกับเท้าสามนเจ้าแม่มนท่าต่อได้เลยครับ
แล้วมาบัดนี้เด้อย่าแม่ มือนี้เป็นมือเต่าของเราผู้มาเยือน เกือบพอเดือนแต่เตรียมงานสู่ประการมีความ พร้อม แล้วชาวพาลามาน้อมรอดูจนแน่นอัง ต่างเมืองหลังเด้อลายลายไหล เข้าสู่สนาม เอ้ย
เห็นละผัวหัวยามยามคือเพิ่นดีใจหลาย มีองค์ชายไหลมา จากต่างเมืองเด้อเป็นลอย
มนทาเอ๋ย ไผเดนอสิได้เป็นเคยข่อยทั้งเจ็ดคนให้เจ้า เบิง อีกบ่เฮิงสิได้หูคอยดูไว้ดอกซอยกัน เอ้ย
ลูกของเฮาทอนั้นสิเป็นผู้เด้อตัดสิน ไผทวินเอาไผ แล้วแต่ใจบ่มี เว้า
แล้วจวนเวลาแล้วเด้อเท่าลูกของเฮาสิเลือกคู่ พวกอำมาตย์ยาสาอยู่ ละพาองค์ชายเด้อสู่กรรม นำมา เข้า สู่ สนาม สวยพองาม เด้อ เด้อ ละนา ละนา มนทาเอ้ย
เพคะเสด็จพี
เมื่อนี้ก็ได้มือพัดนัดหมายแล้วพี่นี่ กินกับบ่ได้นอนกับบ่หลับพี่พ่อปะไทยหลายมนทาเอ้ยมือเนี่ย
หม่อมฉันก็คือกันละเพคะเสด็จพี
อ้าวอำมาตย์หลอด
ครับ
ได้เวลาเลยได้อำมาตย์
พระยาค่ะ
ที่พอให้เจ้าไปตีของลองเปล่าหาไส้สดไส้นมเดี๋ยวนี้ได้มากกันบ่ล่ะเหรอ
ขอเดชะพระยาค่ะพระองค์ทรงวางพระทัยเถอะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวนี้ชายโสดชายหนุ่มมัดล่ออยู่หน้าพระราชวังเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้คือว่าในเวลานี้ขณะนี้ชายโสดไส้นมล่ออยู่หน้าพระราชวังแล้วว่าเถอะ
พระเจ้าค่ะ
ปาดมาด
ว่ายมันได้เวลาแล้วอำมาตย์เอ้ยไปตามเขามาซะไป
พระเจ้าค่ะไม่ยังโยโกะ
เมื่อนี้เห็นหน้าเสด็จพ่อตั้งแต่เป็นสนมต้อยจนเฒ่ามาเนี่ย เมื่อเห็นพระพักตร์เสด็จพ่อเมื่อนี้ ทรงเบิกบานเป็นพิเศษเด้
เป็นอย่างเพื่อจังเบิกบาน
ย้อนผู้สอนร่อนไส้หลายเต็มเมืองเนี่ยแหละ
โอ้
แสดงว่าเสด็จพ่อพนมักผู้ไส้หลายๆ
มันบ่แมนมันบ่แมน
เป็นยังไง
ปกติแล้วเมืองเขามัน ในวังนี่มันบ่มีผู้ชายแม่นบ่ล่ะ
โอ้พี่แต่เจ้าผู้เดียวกับเพิ่น
มื้อนี้ผู้ชายเขามาแล้วเพิ่น
กับพอบ่มีลูกชาย
โอ
เมื่อนี้สิได้ราชบุตรเขยก็เลยปิติยินดีสันดอก
้ อ๋อ
แม่นในจิตในเจ้าเจ้าเป็นคืดหอดใสแล้วเดี๋ยวนี้เหรอ
โอ้คืนนอนเลิกขาเลิกขาเลิกขา
เดี๋ยวเถอะ
ไปน้ำพ่อเขามาไปเอามารอด
ไปอำมาตย์หลอดไป
ไปเจ้าค่ะ อ้าว ชายโสดชายหนุ่มที่อยู่หน้าพระราชวังน่ะเสด็จเข้าท้องพระโรงเร็ว
ไปน้องๆเฮ้าเพิ่นเอิ้นแล้วไป
อ้าวพวงมาไล่ไผ่องค์หญิง
องค์ชาย บาด บ้านเมืองสามนมายิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน
เชิญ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 
ขอถวายบังคมเทินพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ พวกหม่อมฉันเป็นองค์ชายมาจากหลายบ้านต่างเมือง ได้ยินอมาตย์ไทยขุนออกไปตีข้องรองเปล่า
ว่าเป็นไทยขุนว่าเป็นไทยขุน
ไทยใด
อามาตย์อย่างเดียวบอกขุนบ่ได้มา
เอา มันเป็น
อันนี้ไทย
คำหมอลำเพิ่น
เอาติ
ได้ยินทหารอามาตย์ไทยขุนออกไปตีข้องรองเปล่า ว่ามื้อนี้สิมีพิธีเลือกเนื้อคู่ พวกหม่อมฉันหวังเหลือเกินพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ สิได้เป็นเขยของเสด็จพ่อสามนและเสด็จแม่มนท่าพะยาค่ะ
เข้าใจตรงกันแล้วล่ะองค์ชายเอ้ยคือจังสี่เด้อองค์ชายเมื่อนี้พอกับแม่สิจัดงานอภิเษกสมรสให้พระธิดาทั้งเจ็ดของพ
มาถึกหมองอยู่
อนี่ก็ถึงได้ให้อำมาตย์หลอดในไปตีคองลองเปล่าถามพวกเจ้านี่ละ เอาละองค์ชายบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วบ่ว่าพวกเจ้าสิเป็นสามัญชนคนธรรมดาเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เป็นไผก็ตามสร้างคือว่าในเมื่อนี้พอให้สิทธิ์พวกเจ้าเท่าเทียมกันได้เวลาแล้วให้ยืนเลี้ยงแถวงามๆเพื่อพอใส่พระธิดาของพอย่นโฉมลูกไป
เออ
อ่ะลูกกกครับเรียกก่อนลูกกกเรียกก่อน
ไปลูกหลาวิลาวันพาน้องๆไปเลือกเบิ่งเด้อลูกหลามักไผชอบไผ พ่อกับแม่ตามใจเด้อลูกเด้อ
โอ้ยลูกกกกับลูกเกิดก้อนมูนี่แหละ
ค่ะเสด็จแม่
อุ้ยมาส่งยิ้มเปื่อยเปื่อยสิได้ผัวน่ะนะ
<laughs>
วิลาวันผู้ตนเป็นคนผู้ใหญ่
ผู้เอื้อยใหญ่หมู่คือเป็นตาหักแท้
และถือมาลัยอย่างย้อนบ่ทันกล้าย้อนว่าอายเดนอ
บ่แม่นถึกตาเฮาละติ
และแต่เป็นสาวนอขึ้นใด บ่เคยไม้ดอกชายใด เดี๋ยวนี้ใจ เวลาวัน สั่นบ่เศร้าทั้งเขินซ้ำ ละกำมาลัยนอเอาไว้ ในมือ จนเสื่อน เงือ และอุกใจเหลือนอเถื่อนี่จักสิของผู้จังได้โอ๊ย
เอาเดี๋ยว
โอ้ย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 
โอ๊ย
โอ้ย
องค์ชายจังไหนมาดื้อคัก
องค์ชายบ้านนี่เมืองนี่มันหนาด้านหนามึนแท้ เว้ย
ปฏิดา
ลูกหลา
ฮอดยามได้มันสิได้ตัวเมียนแล่นมาตายสิ
อุ้ย
ลูกหลา
ว้าย
วิลาวัน
ปาด
เป็นหยังจึงไปด่าเพิ่นจังสั่นล่ะลูก
องค์ชายผู้นั้นเพิ่นมากผู้เฒ่า
เป็นจังได
ละขันบ่เอา ก็บ่ได้ ย่านพ่อเพิ่นโมโห เลยพาโตมา หา ระวังหัวนอแถวจอย และเอามาไล่พวงหน่อย สวมมือ ให้คุณ พี่
โอ้ได้ไปแล้วหนึ่งอัน
ตัดสินใจ เลือกผู้นี้เป็นเคยต้นอีพอนะ
หนึ่งคู่ ได้ไปแล้วหนึ่งคู่
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะลูกเลือกผู้นี้แหละเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เอาผู้นี้บ่ลูกหลา
เอาผู้นี้แหละจังว่าหน้าด้านหน้ามึนเพคะเสด็จแม่ผู้นั้นหน้าด้านหน้ามึนโพด
เมนมนอมันไม่เป็นตะกอนอุ่นมนอ
เหมาะสมลูกหลาเหมาะสม
ขัดพระธิดาเอาองค์ชายผู้นี้สิพาไปเลี้ยงกบนะเพคะ
เอาขึ้นจะไปเลี้ยงกบ
เราคือกบ
อปฏิดาคนที่สอง
ไปลูกหลา ไปเลือกเบิ่งเด้อลูกเด้อ
พันพกาขอเลือกบางยังซองแล้วมองตาม
ยางมาครับยางมา
หาองค์ชายงามงาม โอ้ โอ้ บ่ให้อายมานอนละสอน
ยางมาเลยครับยางมาเลย
ผมเป็นล้อนผิวคำ
ไปล่ะ
ดำดี มีเสน่ห์
ไพปฏิดา
องค์ชายแขกมาเทไม่ตาไว้ ตั้งแต่เห็น
เพิ่นจะได้ผัวแขกได้อามา
ของมาไล่ใจแห้งเต้น เป็นเคยพ่อคนละสอง พันพกาเป็นคนลอง โอ้ โอ้ ได้คู่ของแล้วเด้อเจ้า
ได้ไปแล้วสองอันโอ้สองคู่
พันพกาเอาผู้นี้ละเพคะเดชพ่อเดชแม่
โอ้ย
มักผู้นี้บ่ลูกหลา
แม่นแล้วเพคะ
พระธิดา
แม่นอย่างแม่นม
เป็นอย่างจังต้องเลือกพระองค์ชายองค์นี้เพคะ
เอาก็ฉันมากผู้นี้แหม
เขาซาว่าเมียเพิ่นหลายแท้
เอาเมียหลายแห่งดีแต่แม่นม
จังไหนจังว่าจังสั้นเพคะ
เอามันจะมีประสบการณ์เดี๋ยวแม่นมเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 เดี๋ยวแม่นมนั่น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 
พอแล้ว
เปล่า
อยากอายกูอยากอายคนเนี่ยโอ้ยนอ
ปัดขั้นดีปัญหามอมฉันประสบน้ำนะ
โอ้ยเจ้านั้นบ่ต้องสมดอก
ประสบ
โยโกะ
ยัง
กูสิหาเอาเมียหลายๆอยู่จังมีประสบการณ์
เจ้าน่ะคักโพด
ไปลูกหลาไปเลือกเบิ่งไปลูก
ปฏิดาคนที่สาม
เพคะเสด็จแม่
มาเหลืองเครื่องนกขี่มินแต่ที่นี่
เรามังเหลียง
นาลีนางมาเดินเข้า เป็นคนสามมาตามพี่ เลือกเอาไผ่ นอเถือนี่ สามี น้อง จังสิใคร ลานความลอพ่อเลือกใด ใจหากสองบ่ท่านเห็น แต่ต้องจำสมยอมเลือกหนึ่งคนโอ้ยมานอนสอน
เลือกเพคะองค์หญิง
และถือมาลายนอเดินย้อน ไปมา ตั้งหลายเรา จะสิเอาผู้ใด
ว่างไหน เรียกเอาแล้วปฏิดา
ผู้นี้ก็เขียวค่ะ
เขียว จะมาเขียวจะมาเขียว
บ่ได้เขียวแต่สุดเขียวเบิดหน้าองค์ไส้
บ่ต้องถนอมน้ำใจดอกสิว่าแลกับว่าโลด
ชุดเขียวเพคะ
โอ้ชุดเขียว
ตาก็จะเขียว
และตกลงเอา นอผู้นี้ คงดี แท้ดอกว่าไผ่เดนอ
<laughs> องค์ชาย องค์ชายมาจากฝั่งลาว
หม่อมฉันเอาผู้นี้ละเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เอาไหวไหวไหวปูไหวยาโอไหวว่าถอไม่เท่า
เหมาะสมลูกเหมาะสมไปลูกไป
พระธิดาองค์ต่อไป
ลูกหลามา
โอ้พระธิดาองค์นี้นาใหญ่เปิ้นเบิ้นเด็ดแต่
มันอะไรยังไง
หน้าผากงามดี
อย่างเบิ่งสุดๆเด้อลูกเด้อ
เพิ่นมาคนหนาใหญ่นี่เป็นหยังโยโก
อีหยังกะใหญ่
ปัทมา นีได้ เป็นคนละสีบ่มีถอย
เรียกไผ
ถือมาไล่เดินลอย ของหนุ่มจีนบลอสา
มาเข้าใจเลือกแค่องค์หญิงยิ้ว
นัดกันไว้แล้ว
แห้งเหรอ
พันผกาเลือกผู้นี้แหละเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
มักผัวกินบ่ลูก
แม่แหละเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เดี๋ยวให้ถามยังหวานแน่
มาจากไหนเพคะ
องค์ใช่องค์นี่มาแต่เมียงไหนก็ว่า
เมืองจีนค่ะ
มาแต่เมืองจีน
อัวมาแต่เมืองอูฮัน
มาแต่เมืองหูอัน
อูฮันว่าแม่นหูอัน
เอาตี
พอดีล่ะเพิ่นมาแต่เมืองอูฮันพระธิดากะทิเศร้าอัน
เศร้าหยัง
เศร้าอัน
เศร้าหยัง
เศร้าอันหี เพื่อจะได้เอากันใต้พระเสหนีหนีห่าวหนีห่าวหนาวหีหนีหนีหนีกูจะขี่นั่น
โอ้ย
แม่นมโก
คุณนายนี่
เหลวไหลเจ้าไปลูกไปย่างไปสุดๆทางปุ่นนะลูกเด้อไป
พระธิดาองค์ที่ห้า
ละนาดอนงเป็นคนหา ผู้หมายตาน้องยังอยู่
และอยู่เมืองใดก็บ่ฮู้แต่ตรง ที่สเปกมาให้เดโน
โอ้ยเห็นพระธิดาองค์นี้คิดพ่อยายแหลมมา
โอ้ยอย่ามาจับไปค้าบ่มากก็ยังว่าบ่มาก
งูอย่าบาตัวเพคะ
เอามาไล่ให้อาย เป็นเคยพ่อบ่ลอดน
ว้าย
ภายบ่สนอวนชายกะสร้างเขาแต่เฮาปืม
โอ้มาสมมาสม
เลือกผู้นี้ล่ะไปค้าเสด็จพ่อเสด็จแม่
มักผู้นี้ล่ะลูกพอมักน้ำโยเงินเล่าหลายหลาย
เรารวยต่อไปค้าเสด็จพ่อเสด็จแม่หนูเลย
แน่
นั่นล่ะ
เลือก
ไปลูกไปมาลูกหลามายังมาเบิ่งผิดว่า
แต่ว่างวดรถเราหลายเด้
เพคะเสด็จพ่อ
สะอ่อนองค์หญิงองค์นี้นะ
เป็นยัง
ได้พ่อแล้วยาโสธรบังไฟโกก้อยโปโปบัวบัวบัว
โอ้ย อปฏิดาที่หกเรียก
ส่งกอดยืนใจคืม ใจมันซึมเกือบสินาย ละแม่เอ๋ยแม่ เกือบเป็นคนต่อท้ายสิมา ตุ่มแม่นผู้ใด เดโน
เอายางมาปฏิดายางมายางมา
สุดลูกไปยังไป
ละคนที่เฮานอกขึ้นไว้ เอื้อยใหญ่พากันละจอง ถือมาลายเมียงมอง โอ้ยส่องดู ทุกมุมด้าน
เลือกดีๆนะเพคะถือกระเทยนะเพคะ
โอ้ย
ละคนหลายเมืองหลายบ้าน
ห้าว่า
บ่โดนใจ ดอกคือว่า โอ้ย
เสี่ยวไฟสัตว์
สิเอาผู้ใดดีล่ะ
จังว่า
แม่น้อมสิเอาผู้ใดดีแม่น้อมโอ้
เอาเบิ้งดีๆเบิ้งดีๆ ผู้ใดที่สมหน้าสมตา
เลือกเอาผัวทางพม่า
เอา
นอนรวมดอกหวมทาง
กำเมนเตร
เอาผู้นี้ล่ะคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
มักผัวพม่าบ่ลูก
แม่นค่ะเบิงส่งเป็นตาดำเป็นตาใหญ่ดีเพคะ
โอ้
เออ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
เอาลูกเอาเป็นแต่เลยก็สร้าง
โอ้ยนายนี่นะ
น่ายัง
ข้าได้องค์ชายผู้นี้เขาจะต้องเปลืองงบประมาณนะเพคะ
เอาใจในจังสิว่าเปลี่ยนงบประมาณ
ต้องเปิดไฟอยู่บ่ได้ขาดเขาบ่เปิดไฟบ่เห็นเด้
เอามันเป็นอย่าง
มันแหละ
เอาสิ
กว่าแต่อยู่เขมรโอ้ยน่าเหนื่อยเนี่ย เมื่อย
เว้าหยังก็ให้เกียรติลูกเขยพอแน่
อ๋อเลยเพคะเพคะเพคะ
เพิ่นมาสิตัวโยโกะ
ไป
ว่าไง
เพิ่นมาผู้ใส่ผิวดำนี่มีดี
ลูกหลานรจนา
ดีจะได้
นั่นนะ
เอออ๋อเออ
ไปเลือกว่าแม่ลูกหลาไป
เพคะเสด็จแม่
อ่ะ
ลูกหลาไปเลือกเบิ่งนะลูกเด้อ
พระธิดาเรียก
ท่านอมาตย์
พระยากะ
องค์ชายยังเหลือสำนีบ่จาท่านอมาตย์
เหลือซ้ำนี่แล้วพระธิดาเอ้ย
ยังไปเบิ่งก่อนลูกไป
อ้าว ส่งทอดพระเนตรเบิ้งพระเจ้าค่ะ
ยังมันสะพุดใส่หูใส่ตาพุ่นละลูกไป
เหลือ
พ่อพระไทยบ่ เอา
ลจนาใจนี้ว่าง
เอา
บ่เลือกห่วมดอกชายใด ขออภัยเนื้อหัว อีพ่อนางในวันนี้
มาสร้างว่าเถอะ
โลกบ่มีคนตอง หัวใจ อภัยก่อน ลจนายังอ่อน ขอผัดพ้นต่อเจ้า บิดา เงายาวานาง
คือวางสั่น
ละแม่เอ๋ยแม่
ว่าจังไหนลูกหลานเหรอ
ลูกขออยู่ว่างว่างจากว่างอย่าโมโห บ่ดึงดันพาโล แต่ว่าเอาบ่ทันใด
มันฆ่าอีหยังกันยังเสียบ่ได้เหรอ
มันค่าอย่างรจนาเหรอ
แนมเห็นไผบ่มี ตอง ในตาแม่แต่น้อย บ่สมอยอ้อยเว้า บิดาเจ้า อย่าว่านางโอ้ยเด้น้องโอ้ย โอ้ย นั่นละนะ นั่นละนะ เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ รจนาบหวังห่วมชายใดเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
รจนา เป็นหยังคือว่าแบบนั้นเหรอลูกฮะ เห็นบ่พวกเอ้ยเขาเลือกนี่ เขาได้แต่ผู้รอๆได้แต่ผู้รวยๆบัดเจ้าของเป็นหยังคือบ่เลือกล่ะลูกฮะ
รจนายังหน่อยบ่ท่านได้อยากมีเนื้อคูณในตอนนี้ให้หมู่เอ่ยเพิ่นเอาไปก่อนสาเพคะเสด็จแม่
คือว่าจังสันล่ะเพคะเสด็จพี่
รจนา
เพคะเสด็จพ่อ
รจนาเป็นอย่างคือต้องเบาจังสี่นะลูกเหรอ รจนาแหกตาเบิ่งเอ่ยกับอายบ่น่ะนะ มีแต่พุดเอาผู้จบจบงามงามมีสกุลรุ่นชาติ รจนาใช่ตามองใช่โสดใช่นมที่เหลือคักระบลูกเหรอ
โอ้ยเสด็จพ่อกับเว้าคักโพเนาะ
รจนายังบ่ท่านได้ถึกตาตองใจชายใดเพคะเสด็จพ่อ
บ่ถือกตาต้องตาใช่ใด รจนา แม่นรจนานี่สิถือกตาต้องใจหรือบ่ถือกตาต้องใจรจนาก็ต้องเอาพร้อมเอื้อยพร้อมผี เพราะว่าความในใจของพอนี่อยากสิจัดงานอภิเษกสมรสขึ้นเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวมันแล้วมันทัว
เอียงวะ
อำมาตย์หลอด
พระเจ้าค่ะ
แม่นมโกะ
โดยเพคะ
ที่พอให้พวกเจ้าไปตีข้องรองเปล่าหาไส้โสดไส้นม ตามหัวมุมเมืองต่างๆนี่มันมีอยู่แค่นี้แต่ไส้โสดไส้นมเหรอ
เอามาเบิดแล้วเนี่ยพระองค์เอ้ย
แน่ใจเราติ
หุบปะ
ว่ามันเบิดคักละพระองค์
บอเบิดบอเบิด
นี่
ยังไง
มันเหลือผู้ใดกันแม่นมโกะ
เหลือบางงอปลาอยู่ไส้ปลาตีนเขา
โอ้ยเสี่ยวมาอย่างภาษาผีบ้าผีบอฮะน่ะ
อำมาตย์หลอด
พระเจ้าค่ะ
คือว่าในเวลานี้ก็นะนี่ มันสิเป็นไผก็ตามสร้าง ขี้ไล่ท้ายเปหูเล่ตาบอดคนทุกคนยากก็ไปตามมันมา คือว่าในเวลานี้ก็นะนี่พอนี่อยากให้ลูกสาวของพอเลือกกันสุดใจเข้าใจบ่เหรอ
โอ้
พอเสียเวลาพวกเจ้าอีก3 มื้อ
3 มื้อ
ให้ไปตามเอาบักเงาะป่าบ้าใบเข้ามา
เลิกค่ะเลิกค่ะ
เพื่อให้รถจะหน้านี่ เลือก ถ้ารถจะหน้าเลือกบ่เลือกคอยว่ากันไหม
โอ้
รถจะหน้านี่ก็เช่นกัน อีก3 มื้อพอสิจัดงานอภิเษกสมรสให้อีกครั้งหนึ่ง
มาสร้างว่า
รถจะหน้านี่เตรียมตัวเตรียมใจแล้วลูกนะ พร้อมบ่พร้อมอยากได้บ่อยากได้รถจะหน้าก็ต้องเอาเข้าใจบ่ลูก
โอ้
เพคะเสด็จพ่อ
ไป เมื่อนี้ เตรียมตัวเขาพักผ่อนไปลูกไป
โยโกะ
อะไรพอ
เอ้ยอยู่นี่กูว่าพ่อกับแม่จะได้หลายกว่าลูกนี่เดี๋ยวนี้
แม่นแหละเนาะลูกเพื่อนผู้เดียวเพื่อนก็อยากได้ตัวบอมฉันก็อยากได้คือกันเพคะ
โอ้ยเศร้าแน่มึงอะนะ
อยากได้ก็จังเอา
เอาสองคนทั้งหลังได้ปะ
พอได้
ไป เมื่อนี้เตรียมตัวขอพักผ่อนไป
อ๋อโดยขน่อยเลยเพคะเลย
พระเจ้าค่ะ